เกิดมานั้นบ่เคยเห็นก็หูมาว่ากันเป็นดูมันแล้วน้ำแดงสมบ่มีลงกันคือไปเอาไปไกลขอแต่ให้มีหาเขาสองพันที่เรานั้นผิดไปผิดตัวมาเบาใจว่าเอาอย่ามาเผยทั้งไงไอเสียคนเพียงอุโลกทั้งหมดภาษาคนลุกไก่หัวใจผิดไปทางบ่ได้ห่างบ่อย่าว่าปากพี่สิอาสาระกับนำมาเลียงไอ้บ่เถียงบ่บ้าเมียคนเขาสิหาเอามาตืมลานเอ้ยอย่าทำซึ่งและเขาปัจจัยเก่าแน่นอนเป็นผู้สอนกับพี่คนไทยไปเมียไปแน่นอนที่เราบอกกันด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบ่งลงมาแค่ขอโทษเด้ออย่าบอกว่าผมดีมากหลายใจขี้ลายขี้ลายนั่นลงมาแม่นอนว่าเขาเจ้าของอับจะสิออกมวนยังมาสิออกมวนยังมาสิออกมวนเลย
น้องหน้าว่าฝ่าสกลครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจน้ำใจครับ เจอเจอเจอ
ศิลปินตัวน้อยๆ
ขอบคุณครับ
สวดๆจักบาทนะครับ ขอฝากศิลปินนะครับดาวดวงไม้นะครับศิลปินน้องไม้นี่คือน้องนาวาฟ้าสกลปากลาบอกครับพี่น้องจะข้ามได้ลูก
สวัสดีครับน้องนาวาฟ้าสกลเด้อครับ ฝากเนื้อฝากตัวแน่น้ำเด้อครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
ฮะ
อันน้องเขาสิว่าอยู่ว่องไหน
วงนี้ตัว
ยังบ่พออีกทีเล็กน้อย
สามหมื่นบอ
เปิดประตูรถตู้เจ้าออกก็ไปสนามเด็กเล่น
สาหมื่นบอ
เงื่อนยัง
เมียบ่มีได้ลูกหา ลูกหาได้มึงดูดิ
จะว่าหูอย่างนี้
ยัง
พี่เขาแล้วลึกๆเลย
โอ้ยเนาะ
ยังบ่พอในปีนี้ปีที่หาลูกหา
เออ
ปีหน้าฤดูกาลปีที่6มาเพิ่มอีกผู้หนึ่งใช่ไหม
ไผ่อ่ะ
ลูกข่อย
มึงจะอยากมีลูกน้ำมันเมียเขาเนาะ
ว่าได้ขึ้นยากจักไปแล้วก็เสียว
ครับขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณบ้านฮัก น้องอาอายครับขอบคุณพ่อบีบอสครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับกำลังใจไฟดา ปะไดเก่าเงินไม่ข่อยน้องมุดเจ้าคือดีใช่ปะ
แม่ เฮาแดน่ะเฮาแดยังแบบว่าเฮาแดมีบาทมีศีลเด้
เออ
มันเป็นอีกำนั้นแพ้เด้
ฉันไม่ได้ด่าเพิ่นดอก
จะเฮ็ดหยังกัน
ไม่ได้บอกดีๆเขาได้เงินเพิ่น บอกเลนบ่ได้ด่าบ่ได้ว่ากันดอกนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนอย่าด่ามาหลายเด้อบ้านหักบอดอยก็อย่าด่ามาหลายขอจีขั้นแก้ไข
ว่าแต่ด่าแม่นี่สิมีโพสต์เรื่องขึ้นโลด
เออ
เวลา3 ทุ่มเจอกันไลฟ์สด
เอานะครับบัดที่นี่เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับให้พี่น้องเนี่ย ต้องมาบอกทำไม
จะแป้วให้หลานเราเนี่ย เอาไม่มีก็ได้ดอกลูกหลาน
เออเออเฮ้ยมันดังดีอยู่นะคะยาย
นั่นนั่น
เอาทอเบ้าทอ เออหาไม่อยู่โอ้บนไม่จะฟ้องกับป้าใส่
โหลโหลโหล
เออ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหาความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนด้วยค่ะ เมื่อนี้กาขอขอบคุณโชว์สวยๆจากครูเบลอลังการโชว์นะคะ และก็ขอบคุณชุดสวยๆจากเรือนวิวาการสินธุ์ด้วยนะคะ
จะอ่อน
ครับนี่คือน้องอาอายสกุณาพรนะครับล่าสุดผลงานเพลงยังกับลูกที่ออกใหม่ๆ
เอิญควันให้ยาค่ะ
เอื้อน ขวัญให้อาย
เอิญควันให้อายค่ะ
ว่าเป็นขวัญ เอิ้นขวัญให้อายเนาะฝากพี่น้องไปติดตามครับทาง YouTube ค่ายเพลงเป็นหนึ่งครับเอาเพื่อเป็นการว่าเสีย
ยายเดี๋ยวค่ะยา รอก่อนนะคะพี่
รอ เอาสิไปบ้านสูผุดไปนี่เอา
แห้งไหน ไปบ้านนั่นบ้าน
ย่าค่ะ
เหือมา
หนูจะร้องเพลง
บอกกำลังเหือมา
หนูจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ
เพลงอะไรลูก
เพลงอะไรลูก
ยายซื้อเพลงเหรอซื้อหยังก่อน
เอาเขาจะหกจักนักตีนอ ลาสิร้องเพลงหยังต้นคนให้แย่บ่
จ้ะ
เอาลองลูก
เห็นยานาแล ไฟน้ำตาลังลีลังไหล ตอนนี้เป็นห่วงลาย ถามเขายาฉีดหน้าบ่น้อง
สะพอ ตะลัวเราจะถึงร้องเพลงใส่ แหง อีกอย่างนาลาดแล้ว อย่าบอกรีบร้องให้พ่อพร้อมเด้อ
เขาว่า เห็นอายนาลาว่าไม่เห็นยานาแลยี่ลา
ฮะ
บอกไปตัวเทียบตัวเด็ด
เห็นพ่อนาลา ไฟน้ำตาลังลี
แม่คิดออกวะ
ลังไหล ลูกนี่เป็นห่วงลายถามข่าวพ่อดังจากบาทน้อง
ไม่ยังก่อนลองมายังก่อนมาเลยหัน
ดังจักบาท
ดังจากบาทน้อง
ดังเลย
โอ้ยมันขั้นเขียวมาเถอะ
ตอบให้ก็ได้ เมื่อทั้งแม่2 ล้านก็กลัว เบิ่งแล้ว
เครียดกันล้างงานแล้วเขาสอนอีสาหมกปากอีห้านี่
เห็นว่ากระเด้าว่าแน่น่ะเครียดเด้ แต่ว่ากระเด้าบอกว่าโอ้หน่ไม่รอดิโอ้ยได้ดึงเอาตัวร้อยขึ้น
ลูก พอที่ภาพเปิดตัวลูกเขียด
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูพูดเอง
เปิดหนูจะเปิดเหรอ
ได้ค่ะ
พระเอกหนุ่มเสียงวิเศษ
ลุงเขตศิลสิทธิ์
ใช่
ค่ะ
อะไรค่ะ
ช่วงเวลาต่อจากนี้
หนึ่งสอง
เอาใหม่นะคะ
บอกจะบอกต่อลูกโรงเรียนหนูดอกลูก
ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญพบกับพระเอกหนุ่มเสียงวิเศษ ลุงเขตศิลสิทธิ์ค่ะ
มือมือไม่ว่างเลยอะ